ค่อยๆฝึกนะค่อยๆฝึกไป เรียนกรรมฐานเจอครูบาอาจารย์นะ เก็บเขี้ยวเก็บเล็บไว้ นะ พวกเราส่วนใหญ่ไม่เป็นนะบางคนเป็น อย่าว่าแต่โยมเลยพระยังเป็นเลยนะ มาบวชแล้ว ซ่อนเขี้ยวซ่อนเล็บไว้ หลวงปู่มั่นท่านเคยเตือนนะ พวกพระที่เขี้ยวเล็บเยอะ ท่านบอกอวดเขี้ยวเหมือนหมา อวดงาเหมือนช้าง ยังมาอวดอยู่ก็เดรัจฉานทั้งคู่แหละนะ งั้น เรียนธรรมะนะเปิดใจตัวเอง เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆคือถ้าจิตเราดีแล้วก็ไม่ต้องมาเรียน ที่เรามาเรียนเพราะจิตเราไม่ดีนะ เราก็อย่าไปปกป้องกิเลสเอาไว้นะเปิดใจให้มันรับธรรมะให้ได้ นะใจที่เปิดนะมันจะอ่อนน้อมนะ อันแรกเลยมันมีศรัทธาในครูบาอาจารย์มันอ่อนน้อม ต่อคำสั่งสอน พอเรามีศรัทธานะเราก็อยากเข้าใกล้ พออยากเข้าใกล้ก็ตั้งใจฟังนะ บาลีในพระไตรปิฎก พอมีศรัทธาแล้วก็เข้าไปใกล้เข้าใกล้ แล้วก็เงี่ยโสตเพื่อสดับธรรม ภาษาโบราณ ที่จริงก็คือพอเรามีศรัทธาเราก็เข้าไปหาครูบาอาจารย์เราตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังแล้วก็น้อมนำกลับเข้ามาซักฟอกใจของเรา บางคนเก่งนะในขณะที่ฟังธรรมเนี่ยฟอกใจตัวเองบรรลุมรรคผลในขณะฟังธรรมก็มีนะ ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านเทศอยู่นะ ธรรมะถ่ายทอดจากจิตของท่านอยู่เนี่ย จิตท่านมันเจริญปัญญาในแวบเดียวเองนะ ท่านก็บรรลุมรรคผลที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปอย่างนี้ก็มีนะ เพราะงั้นเวลาบรรลุมรรคผลนะ บางคนบรรลุมรรคผลในขณะที่ฟังธรรม บางคนบรรลุมรรคผลในขณะที่แสดงธรรม บางคนบรรลุมรรคผลนะในระหว่างปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเกิดตอนไหนก็ได้ นะถ้ามันพร้อม งั้นใจของเรา รู้จักคำว่าอ่อนน้อมอ่อนโยนซะบ้าง กูเก่งกูเก่งกูเก่งมึงไม่เก่งจริงหรอกถ้ามึงเก่งจริงมึงไม่ทุกข์หรอกนะ ถ้ายังมีความทุกข์ได้จิตใจยังเร่าร้อนได้ไม่เก่งหรอก ไอ้ตรงที่มาอวดขาขาเข้ามานะ เหมือนที่หลวงปู่มั่นว่านะอวดเขี้ยวเหมือนหมาอวดงาเหมือนช้าง ท่านไม่ได้ใช้คำนี้นะท่านภาษาอีสานบอกอวดเขี้ยวคือหมาคือแปลว่าเหมือนนะ คือแปลว่าเหมือนอวดเขี้ยวเหมือนหมา อวดเขี้ยวคือหมา อวดงาคือช้าง